ผมย่างเก็บทรงมาด้วยนะ
อะไรนะ
ไม่จะถ่ายทางเดิน
ฮะ ทำไมอ่ะ
ยืน
เดี๋ยวว่าจะเชือกขึ้นมา นี่ฮะ ขึ้นไปชมวิวทางเชือกทางขึ้นนี่ต้องโหนเชือกขึ้นไปนะแล้วทางขรุขระมีราก ต้นไม้ นี่ฮะ ยากพอสมควรนะ นี่ฮะ ต้องปีนเชือกขึ้นมาฮะ โอ้ย มือหนึ่งจับเชือกแล้วก็ อีกมือหนึ่งถ่ายวิดีโอด้วย ทางชันมาก ใช้วิธีการเดินขึ้นไปตามเชือกนะฮะ ถ้าฝนตกนี่หมดสิทธิ์เลย ลื่นมากทำรหัสไว้นะสีขาวๆให้รู้ว่าเดินไปทางไหนแต่กี้นี้เราไม่ทันดูเดินหลงทางเข้าไป อีกที่หนึ่ง นี่ครับ ชมวิว โอเค นี่ครับจุดชมวิวนะฮะ ของที่นี่สวยมาก
Guys, I have to pee before.
นี่ครับบ้านพักวันนี้นะฮะ เป็นหลังชั้นเดียว2ห้องนอนมี1ห้องครัว กับ1ห้องนั่งเล่น2ห้องน้ำ